ครับพบกับทรัพย์สมบูรณ์ดัมซิ่งอีกตามเคย วันนี้เราอยู่กับทีมงานป๋ายังนะครับ เรามาดูงานอยู่ชั้นนี้ จะเอารถมาวิ่งมั่วกับเขา สายมั่ว เรียนให้กับพ่อได้ก็สามหมื่น
เขาไม่เอารถไถเข้าหน้างานนี่หรอ
พอเอามา ก็นุ่นเด็กรถไถก็อยู่นู่นเด็ก จะเอามาทำไมตรงนี้ ทำไมเขาไม่ชอบความ
เขาทำไมงบมันจะได้แบบ งบ
บอกแล้ว
ไปคุยกับแม่โคหน่อย
บรรยากาศอย่างดีเลยเนาะ
เดียวมันอยู่หน้า
นี่วะ เธอดูบรรยากาศ
คือว่าคือว่า ว่า
สวยมาก อุ้ยแม่เธออุ้ย
เดี๋ยว ถามเลยถามขึ้นเหรอ
เดี๋ยวเราจะคุยกับแมคโครนะคะ เอส เค ร้อยสี่สิบ เจ้าโกเบ
ตามเลย
ใหม่แกะกล่องนะคะเนี่ย
นี่กับ
อืม
โน้มครับ
ลองลูกตาก่อน
ต้องทำเป็นแรงตัว ไหนบัวเขาก็ซับ แต่ซับเอา อะไรครับ โอ้ย ไปน้ำเขาเลยปุ๊บ
แล่นกันในมือละจักเที่ยวเนี่ย
ต้องเบิ้งมื้อนี้แหละมื้อนี้วิ่งเก็บวันเนี่ย
แม่ครัวนี่แหละอยู่ประมาณเท่าไหร่มือวะ
วัดนี่หยุด หยุดไปเซ็นสัญญาแบ่งเงินนั่นประมาณ หลายชั่วโมงอยู่แต่เขาก็ได้สิบเที่ยวอยู่
แล่นทั้งหมดจะคันกี่ตอนนี้
หกคัน ไม่แกกองครับทีมงานบุญยัง เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี กับคนขับผู้ชำนาญงาน อาจารย์ลิขิต หรืออาจารย์ขา งานชำนี้ครับ เราจะย้ายเจ้า ขนเงินมาช่วย อีกวันสองวัน อยู่นี่มีแต่โรบคอปเลย เดี๋ยวไม่กล้ามาสองคันนะพวกนี้ ซีดีห้าร้อย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้างานกับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ โกเบนะคะ เรามาดูนะคะว่าเจ้าเขียวมะนาวเนี่ย ร่วงไปแล้วหรือเปล่า <coughs> นี่นะคะ เจ้าโกเบก็กำลังจะเดินไป ช่วยแล้ว นี่แน่ บรรยากาศที่ทุ่งนาตอนนี้ก็คือดีมาก นี่นะคะ เสียดากอีกแล้ว อืม ส่งตลอดทางเลย แล้วก็ ทำทางใหม่ เขียวมะนาว ไปแล้ว บ่ออยู่ที่ชำนินะคะ หลังโรงพักชำนิ แมคโครนี่ก็โกเบ เอส เค ร้อยสี่สิบ ตอนนี้ก็ใหม่แกะกล่องของป๋ายังเลยนะคะ ทีมงานป๋ายังนะคะ แมคโครก็ ร้อยสี่สิบ ต่อรถดำก็หกคัน คันลายกัน ตอนนี้ก็น่าจะเลิกงานกันแล้วนะคะ น่าจะหยุดงานกันแล้ว เพราะว่า ขณะนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีแล้วนะคะ ห้าโมงแล้วนั่นเอง ครูก็กำลังจะปิดงานไปเรื่อยๆ เป็นการเอา ฝั่งสระนะคะออก แล้วก็เริ่มจอดกันแล้ว บรรยากาศเย็นๆยามทุ่ง ยามเย็นในทุ่ง อันนี้จอดกันแล้วสามคัน เดี๋ยวก็กำลังจะมา เขาบอกว่าทีมงานนี้นี่ วิ่งวันหนึ่งนะคะ เต็มเต็มวันนี่ โอ้ ได้ร้อยกว่าเที่ยวไปเลย เราจะมาดูกันนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ เวลาเขาคุยกันเนี่ย ยามเย็นเนี่ย เขาจะต้องมีการนับเที่ยวกัน เรามาดูนะคะว่า กระปุกใส่เที่ยวเขาเนี่ย จะเต็มหรือล้นหรือจะเยอะแค่ไหนนะ แต่ที่แน่ๆนี่เขาบอกไว้เลยนะคะ เขาฟันไว้เลยนะคะ ว่าวันละร้อยกว่าเที่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูนะคะ
แมคโครนอนแล้วนะคะ มาดูหน้างาน ทรัพย์สมบูรณ์จะมาวิ่ง เดี๋ยวมันไปกินน้ำน้ำก่อน คงสิบามันติดโควิดจะหมดอันนี้ก็ ระลินค่ะ
ลลินนะคะ ผู้ที่โดนปิดช่องไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> กู้ช่องมาไม่ได้แล้วค่ะ
กู้ช่องคืนไม่ได้นะคะ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เลย อะไรก็ไม่ได้เลยตอนนี้ กู้อะไรคืนไม่ได้เลย คุณป๊อปมันบอกว่าเออสมน้ำไม่ถูกต้องค่ะ คุณไม่ได้สำรองข้อมูลไฟล์เอาไว้นะคะ
เออ
ตั้งแต่
เสียไปฟรีๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่กลับมาอยู่นิวปุ๊บไม่ดังแล้วค่ะ
ช่องปิว ช่องบินไปแล้วค่ะ
ไปเร็วยิ่งกว่าจรวดอีกนะคะ ช่องหนูเนี่ย
<laughs> ห้าโมงแล้วเลิกงานแล้วจ้า บรรยากาศ
อะไรเหมือนน่ะ
ดีมาก
เรื่องฝนก่อน
บรรยากาศฝนลินๆนะคะ มาดูหน้างานแล้วก็จะกลับบ้านค่ะ
เอาจริงๆนะถ้าวิ่งเข้าบ่อนะถ้าไม่รู้จักกันนี่กลัวนะบอกไปก่อน
<laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทรัพย์สมบูรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ